สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึง วันอาสาฬหบูชานะครับ เพื่อที่จะ กระตุ้นเตือนในบ้านแต่ละหลัง นั่นเองนะครับของชาวพุทธ นะครับ ให้นึกถึงโสดาบันนะฮะ องค์แรกนะฮะก็คือพระมหา พระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองนะครับ นะฮะเป็นโสดาบันในวัน อาสาฬหบูชา แล้วปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นก็เป็นโสดาบันทั้งหมดนั่นเองตามมา เป็นลำดับ นะครับ เหตุที่มาพูด วันอาสาฬหบูชานี้ ก็เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปยังวันที่ 28 กรกฎาคมในเดือนเดียวกันนี่แหละครับ วันที่ 13 กรกฎาคมกับวันที่ 28 กรกฎาคม ห่างกัน คิดซะว่า2อาทิตย์ห่างกัน2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์นี้ จะทำการเปิดตัว นะฮะ เปิด พรมแดนยุคสมัย นะพรมแดนของยุคสมัยนะครับ คือถ้าการเปิดตัวเปิด การแนะนำอะไรเนี่ยถ้าเป็นบริษัทห้างร้าน ก็เพียงแค่จัดงาน2ชั่วโมง นะเปิดตัวก็ รู้จัก ดื่มกิน แล้วก็ฟังเข้าใจ นะ งานก็เลิกลากันภายใน2ชั่วโมง3ชั่วโมงประมาณเนี้ยถือว่า2ชั่วโมง เราก็เอา2ชั่วโมงนั้นมาเป็น2 เดือน2อาทิตย์ ในระดับชาติเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะ การจะเป็นยุคสมัยที่มันใช้เวลาเป็น100 500 ปีอะไรเงี้ยนะเอาเราตีว่าในสเกล100แล้วกัน เป็นร้อยร้อยปีเปลี่ยนยุคสมัยกันที นะ ดังนั้นการเปิด ตัวเพื่อจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ระยะเวลา2อาทิตย์ เท่ากับ2ชั่วโมงกติที่ว่าในระดับชาติ ก็2อาทิตย์ก็คือวันที่13กรกฎานะฮะ13กรกฎาคมไปถึง28กรกฎาคม2อาทิตย์เนี้ย ซึ่ง หลังวัน13แล้วก็จะเป็นวันเข้าพรรษาแล้ว นะช่วงเข้าพรรษาเนี่ย เราก็มา ร่วม เข้าพรรษาเหมือนกัน เหมือนจำศีลเนี่ย ซึ่งเป็น กิจวัตรประจำปีของชาวพุทธอยู่แล้วจะต้องเข้าพรรษานะครับ แต่การเข้าพรรษาครั้งนี้เป็นการเข้าพรรษาเพื่อที่จะ เป็นโสดาบันกัน นะเข้าพรรษาเพื่อเป็นโสดาบันนะฮะ แต่ทีนี้ โสดาบันอันนี้เป็นโสดาบัน ธรรมาธิปไตยโสดาบันทางการปกครอง นะ เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับวันที่ 28 ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เฉลิมพระชนมพรรษาของ ร.10 นั่นเองซึ่งเป็นยุคที่จะต้องเกิด ยุคสกาววิไลอ่ะ คือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลใหม่หมดเลยอ่ะ ดังนั้นประเทศไทยจะมีระบบระบอบการปกครองใหม่มีวิถีชีวิตใหม่ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเป็นคนไทยใหม่ที่ไม่ใช่นกแก้วนกทองอยู่แล้วไม่ใช่ประชาชนนกแก้วนกทองอ่ะแต่เป็นประชาชน ทองคำวินัยเลยนะแล้วก็มี วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบใหม่ที่มี4เมือง4สไตล์อยู่กัน เรียกว่า4แพลตฟอร์มเนี่ย เป็น4แพลตฟอร์มของ หลักความเชื่อของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะที่จะ เปิดตัวเนี่ยวันที่13 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ แล้วก็ส่งไปยังวันที่28 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของร.10 ซึ่งเข้าสู่ยุค สกาววิไลนั่นเองนะครับ นะหวังว่าคงฟัง เข้าใจนะฮะหมายว่า ไอ้ช่วงเปิด ตัวแนะนำยุคสมัยนะที่นี่ใช้เวลา2 อาทิตย์ แต่ถ้าเผื่อเป็นการเปิดตัวแนะนำสินค้าแนะนำเรื่องราวแนะนำคนแนะนำอะไรเงี้ยของบริษัทห้างร้าน ก็แค่2 ชั่วโมงอ่ะเปิดตัว2 ชั่วโมงก็รู้เรื่องเข้าใจแล้วนะ แต่อันนี้มันการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปิดตัวเปิดยุคเปิดสมัยใหม่ เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบใหม่เปลี่ยน mindset มาโอ้โหเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนกันแบบที่เรียกว่า ไม่มีเค้าโครงประเทศไทยเดิมอีกต่อไปละมันเป็นประเทศไทยใหม่อ่ะที่เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่ะที่มันจะเกิดขึ้น หลังวันที่28ก็คือช่วงเปิดตัวใช้เวลา2 อาทิตย์ ก็คือ13ถึง28นะก็คงเข้าใจแล้วนะว่า งานผมเป็นงานอะไรมันเป็นงานที่อลังการยิ่งใหญ่ นะฮะมโหฬาร ที่ว่า คนไทยต้อง ตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็มาศึกษากันแล้วก็เตรียม เนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ ไปเป็นไปเกิดไปอยู่ไปใช้ ไปนำโลก นะมันเป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะว่ามันมีระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ ประชาชนปกครองตนเองละไม่ได้อาศัยพรรคการเมืองอีกต่อไปละมันจบยุคกันไปเลย ดังนั้นการจบยุคจบสมัยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย นะเพื่อให้ตรงไปตามลิขิตที่ประเทศไทยมีลิขิตที่เมื่อถึงยุคร.10แล้วจะต้อง เป็นยุคสกาววิไลนั่นคือหมายว่าใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลใหม่หมดเลย นะทีนี้มันจะใหม่หมด มันก็จะต้องมีการแนะนำตัวแล้วก็ประชาชนก็ สมัครเข้ามา เป็น4ภูมิพล เพื่อจะเป็นกำลังขับเคลื่อนทีนี้การขับเคลื่อนไปเนี่ย เราจะใช้ครอบครัวไทยเนี่ยแหละ นะฮะครอบครัวไทย เมื่อครอบครัวไทยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะฮะ เดิมทีเป็นครอบครัวไทยนะฮะ ธรรมดาปกติเนี่ยอย่างที่ท่านเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะก็เป็น ครอบครัวที่แตกแยกมีกลุ่มนั้นสีนั้นสีนี้ในบ้านมีทั้งโอ้หลายสีหลายกลุ่มหลายก๊ก หลายเหล่าหลายความเชื่อ แถมยังมี generation ใหม่ขึ้นมาอีกไม่ถูกกับผู้ใหญ่อีกเห็นไหมมันแตกแยกกันหมดเลยเพราะฉะนั้นมันต้องทิ้งหมดเลย เพราะถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้น เราถูก หลอกให้เข้าใจผิด จึงแบ่งข้างแบ่งฝ่ายแตกแยกกันยึดถือในสิ่งที่ผิด เราจึงแตกแยกกันไม่ใช่คนไทยจริงๆดังนั้นก็จะต้องยกเลิกเมื่อถึงยุค ร.10เป็นยุคสกาวิไลคือยุคได้ของใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลซึ่งมันจะใหม่มันก็ต่อเมื่อหลังวันที่28กรกฎาคมไปแล้วซึ่ง มันเริ่มในวัน อาสาฬหบูชา นะ แล้วก็มาวันต่อมาก็เป็นวันเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษาเราก็มีกิจกรรมที่ทำกันประจำปีอยู่แล้วนะ แล้วแต่ใครจะตั้งปณิธาน เข้าพรรษาทำอะไรนะแต่ที่นี่ก็เชิญชวนตั้งปณิธานนะครับ ที่จะเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเองนะ ก็คือเราไม่เอาแล้วของเก่า เราไม่ใช้แล้วนะระบบเก่า นะ ไม่ใช้พฤติกรรมเก่าๆที่จะต้องไปเลือกสสไปเลือกพรรคการเมือง หน้าเก่าๆคนเดิมๆอะไรเงี้ยเราไม่อยู่ในพฤติกรรมเก่าๆซึ่งมัน เป็นของตกยุคตกสมัยแล้ว นะเป็นของที่ไม่คู่ควรกับประเทศไทยอีกต่อไปแล้ว นะเราก็ทิ้งไม่ใช้นะ นั่นนี่คือปณิธานในการที่เข้าพรรษานั่นเอง เราก็จะมีปณิธานใหม่ที่จะ สร้างประเทศไทยเป็นชาติไทยจริง นะ โดยครอบครัวแต่ละครอบครัวก็นั่งดูคลิปวิดีโอของผม ดูคลิปวิดีโอเพื่อจะเกิดปัญญาเป็น โสดาบันธรรมาธิปไตยเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วก็สมัครเข้ามาเป็นสี่ภูมิพลนั่นเองนะครับ เพื่อจะมีพลังขับเคลื่อนนะสี่ภูมิพลนั่นก็เป็นพลังขับเคลื่อน นะฮะ ทีนี้ เมื่อเราดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วนะครับ ก็ แน่นอน ย่อมจะต้อง ปรารถนา ประเทศไทยตัวจริง ที่ มีความมั่งคั่งสูงแล้วก็ตรงไปตามลิขิต ที่จะต้อง เกิดขึ้น หลังวันที่28นะฮะนั่นเองนะครับแล้วเราเกิดอะไร เราจะเกิด เป็น นะ เหมือนพรรคการเมืองใหญ่ นะฮะเหมือนพรรคการเมืองใหญ่ที่ไปคุมอำนาจของรัฐ ก็โดย การที่ครอบครัวไทยปกติธรรมดานะครับ ตั้งปณิธานนะฮะตั้งปณิธานที่จะเป็น พรรคการเมืองโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะ คือไม่ได้เป็นครอบครัวไทยแบบ เก่าที่แตกแยกกัน มันเป็นมหาอำนาจไม่ได้เพราะนั้น ต้องทิ้ง นะ ครอบครัวไทย เดิมๆปกติที่แตกแยกอยู่ มาเป็นครอบครัวไทย มหาอำนาจโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีความเชื่อ4ประการ ความเชื่อ4ประการนั้นก็คือ 1ใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่นะครับ 2นะฮะประชาชนทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยมีค่าเท่ากับทองคำเลยโดยไม่ต้องไปขุดทองคำประชาชนนี่มีค่าทองคำและเป็นทองคำ12 ล้านบาทนะ 3มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์4เมืองจะมีเมือง4สไตล์อ่ะ เมือง4สไตล์เพื่อลด อิทธิพลของ New World Order นะให้มันมีอยู่แค่1สไตล์1เมืองอีก3เมืองนั้นจะเป็นการอยู่อย่างมนุษย์อยู่ มนุษย์อยู่อย่างศักดิ์ศรีของมนุษย์นะอยู่อย่างนั้นนะฮะ ไปดูรายละเอียดนะฮะทีนี้ไอ้ที่อยากจะพูดก็คือเรื่อง การเงินที่มนุษย์ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เป็นได้อย่างไรนะครับ การที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนั้น ที่นี่มองอย่างนี้ เมื่อมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้วก็จะ เซต ตัว มูลค่าทองคำ ที่นี่เซตไว้4 ล้านโดยมีพื้นฐานมาจาก คนเราเมื่อทำงานเมื่อโตขึ้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่เมื่อบรรลุนิติภาวะอายุ20นะบรรลุนิติภาวะแล้วก็ ทำงานไป40 ปี 40 ปี มันก็เป็นอายุ60เพราะฉะนั้นในช่วง40 ปีเนี่ย เราจะ ให้ประชาชนมีทุนสำรองบุคคลของเขาเองนะมีทุนทรัพย์ของเขา4 ล้านบาท นะ รัฐบาล ในระบบระบอบใหม่ คือไม่ใช่รัฐบาลนะคือระบบระบอบใหม่เนี่ยมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็มองมีมูลค่า4 ล้านบาท นะ ไอ้4 ล้านบาทเนี่ย มันใช้เวลา40 ปี นะ ถ้าสะสมมันก็เสียเวลาตั้ง40 ปีกว่าจะได้ แล้วตอนนั้นก็อายุ60ก็เท่ากับว่า ไม่ได้เป็นภาระของรัฐที่จะต้องมา แบ่งเงินมาให้คนแก่ว่างั้นเนี่ยนะผู้สูงวัยเงี้ยซึ่งมันจะเกิดขึ้นเยอะ มันเกิดขึ้นเยอะ นะเพราะนั้นก็ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาเราก็ออกแบบที่นี่ไปออกแบบเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเลยก็คือ4 ปีเนี่ย มี4 ล้านไอ้40 ปีมี4 ล้านนะ ก็เท่ากับปี10 ปี1 ล้าน นะ10 ปี 10 ปี1 ล้านใช่ แล้วก็1 ปีเหรอ100,000 1 เดือนก็10,000แต่เราจะให้จ่ายเพียงแค่ 10% ก็คือ 1,000 ใช่ไหมฮะ 1,000 1,000 จะซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเองแต่อีก 90% เนี่ยเราจะใช้ การทำข้อตกลงกับต่างประเทศเพื่อค้ำประกันนะ 90% นั้นการค้ำประกันนั้นประเทศที่ ค้ำประกัน ทำหน้าที่ค้ำประกันใน 90% นะ ก็ จะได้ประโยชน์จากการเป็นผู้ค้ำนี้ด้วยก็คือ ได้เงิน4 ล้านเนี่ยครึ่งหนึ่ง2 ล้านก็ไปลงทุนในประเทศเขา โดยเราเอาเงินไปลงทุนในประเทศเขานะฮะ แล้วเวลาได้กำไรเนี่ยเอากลับแค่ 25% อีก 75% อยู่ที่ประเทศเขาเพื่อให้เขามั่งคั่งด้วย ประเทศต่างๆก็ยินดีนะครับ แต่ทีนี้ไอ้4 ล้านเนี่ยมันไม่พอแล้วยุคนี้เพราะว่ามันมาเจอภาวะ ไอ้ disruption ของเทคโนโลยี ก็เลยเพิ่มเป็นอีกเท่าหนึ่งเป็น8 ล้าน เสร็จแล้วก็มาเจอไอ้โควิดระบาดอีก ก็เลยต้องเพิ่มมาอีก นะเพิ่มมาอีกเป็นเท่าที่2ก็เป็น12 ล้านนั่นเอง เท่านั้นไม่พอมาเจอภาวะของ สงครามรัสเซียยูเครนอีกส่งผลกระทบ เอฟเฟกต์ตามมา ก็เพิ่มไปอีกก็เป็น16 ล้านดังนั้น ประชาชนทุกคนไทยที่มีบัตรประชาชนจะได้ เงินสำรองบุคคลคนละ16 ล้าน อันเนื่องมาจาก ภาวะวิกฤตของโลกตั้งแต่ วิกฤต disruption เทคโนโลยีนะแล้วก็มาโควิด แล้วก็มายูเครนมันเลยเพิ่มขึ้นมาอีก3 เท่า จาก4 ล้านเพิ่มอีก4 ล้าน3 เท่าอ่ะมันก็เป็น12 ล้านบวก4ก็เป็น16 ล้านนั่นเองดังนั้น ทุกคนจะได้16 ล้านแต่ว่าในตัวอย่างที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดสงครามยูเครนผมทำไว้นานแล้วทำไว้2 ปีแล้วมั้ง ทำไว้12 ล้านเซ็ตไว้12 ล้านนะครับ นะ ถึงแม้จะไม่มีโควิดก็ตามแต่จะเซ็ตไว้ที่12 ล้านถือว่า เหมาะ นะเหมาะ แล้ว เราใช้แค่ 10% นะ 10% นี่ก็คือ1.2 ล้านนั่นเอง แต่ตอนนี้คิด16 16ก็คิด16อะไรก็ได้ ก็1.6 ล้าน 1.6 ล้านเราต้องจ่าย 10% เราต้องจ่ายคืนนะ จ่ายคืนแค่ 10% ซื้อทองคำมาเติมแค่1.6 ล้านนั่นเองนะครับ แล้วทองคำจริงๆอ่ะ มันไม่สามารถจะเติมให้ประชาชนได้เต็มร้อยเอาแค่ 10% 10% ใช้เวลา40 ปีนะฮะ1.6 ล้านนี่ต้องซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเองอ่ะเป็นเวลา40 ปี1.6 ล้านนะ40 ปีนะครับ ก็เท่ากับปีละ 400,000 ปีละ 400,000 ซื้อทองคำปีละ 400,000ไม่ใช่40 ปีก็สัก10 ปี 10 ปีใช้เงิน 400,000นะมาเติมซื้อทองคำให้ตัวเองอ่ะทองคำจริงๆอ่ะซึ่งมันในระยะ40 ปีมัน มีความเป็นไปได้ แต่ถ้ามีไม่พอไม่เป็นไร ประเทศไหนมีทองคำอยู่แล้ว นะ เราก็สามารถที่จะ ทำทองคำให้เขาค้ำประกัน หรือก๊อปปี้ทองของเขาอีก นะ เป็นการรับประกันอีกนะรับประกันนะ เป็นทองคำเหมือนกันนะก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วน นะคือเขาจะได้ไปด้วยโดยทองเขายังอยู่เหมือนเดิมแต่ได้เงินจากเราไปเพียงแค่เรา ค้ำประกันว่าเป็นทองคำ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ประชาชนก็จะกลายเป็นมนุษย์ทองคำ กันทุกคนทีนี้ก็ใส่วินัยเข้าไปใส่วินัยเข้าไปก็จะเป็น มนุษย์ทองคำวินัยซึ่งไอ้วินัยตรงนี้แหละมันจะไปสร้าง ระบบการค้าแบบใหม่ที่เรียกว่าพอเพียงยิซึม ไอ้ระบบการค้าแบบใหม่นี่แหละมันเป็นสำคัญมากเลย เพราะว่ามันเป็นระบบการค้าที่ ใครที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็จะต้องซื้อในระบบนี้ต้องจ่ายเงินในระบบนี้แล้วจ่ายล่วงหน้า ดังนั้นมันจึงเป็นระบบการค้าที่ ไม่ต้องไปแสวงหาลูกค้าไม่ต้องไปทำโปรโมชั่นหาลูกค้าเลยครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นข้อตกลงว่าไอ้สินค้าจำเป็นที่คุณต้องซื้อต้องใช้อยู่เป็นประจำ คุณจ่ายไปล่วงหน้าเลย เช่นอาหารการกินเนี่ยต้องจ่าย ทุกมื้อ วันละ1มื้อก็จะมีองค์การความมั่นคงทางอาหารรับผิดชอบอาหาร1มื้อเราก็จ่ายไป1มื้อเลย นะ และสินค้าทั้งหมดในระบบนี้เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมหมดเป็นของดีของเกรดดีหมดนะเราไม่ได้ไปลดอะไรเพื่อลดกำลังคน กดค่าแรงกดเหมือนอย่างพวกทุนนิยมไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นระบบทุนนิยมเราเป็นระบบคนละระบบกันนะ ดังนั้นมันจึง ประชาชนได้ของดีแล้วก็มีคำสั่งซื้อที่เป็นวินัยก็ต้องจ่ายไปล่วงหน้าเมื่อจ่ายล่วงหน้าแล้ว อุตสาหกรรมต่างๆที่ผลิตก็ไม่ต้องไปแบกภาระดอกเบี้ยและอย่างอุตสาหกรรมที่ผลิตก็เป็นของประชาชน ที่ประชาชนมีทุนสำรองบุคคล คนละ16 ล้านเนี่ยมันก็เป็นทุนสำรอง ส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนเป็นในอุตสาหกรรมต่างๆพูดง่ายประชาชนมีสี่สถานะ เป็นทั้งแรงงานเป็นทั้งนายจ้างเป็นทั้งนักธุรกิจเป็นทั้งผู้ปกครองตนเอง ซึ่งเรื่องนี้ไปดูรายละเอียดผมจะพูดเร็วแต่ท่านก็เข้าใจได้ยากเหมือนกัน แต่ว่าผมจะไปอธิบายในรายละเอียดรายการอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะแต่จะพูดให้เข้าใจให้เห็นภาพกันว่า ไอ้คุณเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะคุณรับผิดชอบซื้อทองคำมาเติมแค่ 10% นะอีก 90% ในประเทศอื่นเขาจะค้ำประกัน และการที่เขาค้ำประกันเขาได้ด้วยจากเราครึ่งหนึ่ง นะสมมุติท่านมี16 ล้าน8 ล้านก็ไปอยู่ในต่างประเทศ เขาก็ได้ดูครึ่งหนึ่ง อยู่ในประเทศไทยครึ่งหนึ่งนะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาเราไปลงทุนต่างประเทศ ไม่ต้องเอากำไรกลับ 100% เอากลับแค่ 25% เพราะในประเทศมันก็มีเยอะอยู่แล้วไม่ต้องมา เพราะนั้นประเทศอื่นก็จะยังมีเงินอยู่โดยที่เขาไม่ต้องไปกู้ไปยืม เหมือนกลุ่มบริกที่กำลังทำเนี่ยเขากำลังทำอยู่ช่วยเหลืออยู่ซึ่งผมคิดมาก่อนกลุ่มบริกอีก ที่พอกลุ่มบริกมีมาแล้วมันทำให้ยุ่งยากตรงที่ว่าประเทศอื่นพอไปเข้าบริกแล้วมันก็ ตะขิดตะขวงใจที่จะมาร่วมกับไทยเนี่ยมันจะทำให้ตรงเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เรื่องรัฐบาลไง เพราะนั้นต้องแยกเรื่องอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ ก็ต้องแบ่งโลกฉายภาพนี้ให้เป็นให้เห็นนะหมายว่า ไอ้โลกทุนนิยมเนี่ย มันครอบโลกอยู่เต็ม 100% แต่ประเทศไทยเนี่ย ผมเนี่ยออกแบบระบบการค้าใหม่ นะเป็นระบบการค้าพอเพียงคิซึม ซึ่งจะมาแบ่งแชร์ตลาด ของทุนนิยม ครึ่งหนึ่งก็คือว่า เราจะแชร์กันคนละครึ่ง นะไอ้ครึ่งของทุนนิยมเนี่ยก็ปล่อยให้ อเมริกากับจีนซึ่งเป็นบริก เขาเล่นกันไปเพราะก็เป็นคู่กัดกันก็ปล่อยเขาเป็นคู่กัดกัน ส่วนไอ้ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งตลาดที่เราไปแชร์เนี่ยเป็นของ พอเพียงคิซึมเนี่ยเป็นของประเทศไทยเป็นของประเทศไทยเพราะมันเป็นระบบการค้าคนละแบบกัน มันไม่เหมือนกันคือโลกทั้งใบเนี่ยมันเป็นระบบการค้าทุนนิยมอยู่บริกเกิดมาก็อยู่ในทุนนิยมนะเพราะนั้นมันกลายเป็นคู่กัดแล้วก็มีขึ้นมาเพื่อกัดกันแล้วว่านะไอ้บริกเนี่ยมันเพื่อจะกัดกับไอ้สหรัฐอ่ะไอ้พวกกลุ่มนาโต้เงี้ยแต่ของประเทศไทยเนี่ยเราผุดขึ้นมาเอง ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องใครเลยเรามาเพื่อเป็นกลุ่มกัลยาณมิตรมันเป็นกลุ่มของประชาชนมันไอ้พวกทุนนิยมนะกับกลุ่มบริกนั่นมันเป็นของพวกรัฐบาล แต่ของประชาชนเนี่ยมันจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของ กลุ่มชาติกัลยาณมิตรซึ่งเป็นของประเทศไทยนะมันเป็นคนละกลุ่มกันนะ ท่านจะเห็นท่านต้องแยกนี้ให้ได้กันนะ แยกก่อนว่าการค้าของทุนนิยม นะ กับการค้าของ พอเพียงคิซึมเนี่ยมันคนละอย่างกันไม่เหมือนกันแตกต่างกัน นะการค้ามีสองแบบนะ เราจะเป็นแบบใหม่ให้โลกได้เลือกประเทศต่างๆก็ต้องเลือก นะประชาชนประเทศอื่นก็ต้องเลือกนะ เนี่ยการค้าไม่มีสองแบบ ภาพนี้ต้องเห็นก่อนนะ มันก็ไม่ยากนี่ครับ ทุนนิยมเราก็รู้อยู่แล้วเราเจอมันทุกวี่ทุกวัน แต่ไอ้พอเพียงคิซึมท่านยังไม่เคยเจอก็ต้องเรียนรู้จากคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยครับ เรียนรู้แล้วก็จะเข้าใจนะ แล้วเราเป็นตัวพอเพียงคิซึมไม่ใช่ทุนนิยมอ่ะเราระบบการค้าของเราแบบ จ่ายล่วงหน้า แล้วก็มีวินัยในการที่ซื้อขายกัน นะแล้วทุกคนเป็นทั้งนักเป็นทั้งผู้ขายเป็นผู้ผลิตเป็นผู้ซื้อ เป็นอยู่ในตัวครบสมบูรณ์อ่ะมันจึงเป็นระบบการค้าที่พึ่งพาตัวเองได้ โดยไม่ได้มีทุนผูกขาดถ้าทุนนิยมมันจะผูกขาดแล้วจะมีทาสรองรับ แต่ระบบพอเพียงยิซึมไม่มีนายทุนผูกขาด และไม่มีทาสด้วย แต่มันจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรอ่ะคือ โตไปด้วยกันรวยไปด้วยกันแต่ไม่ได้รวยมากรวยเฉลี่ยไม่ใช่รวยผูกขาดอย่างไอ้ทุนนิยมทุนนิยมทุกรวยผูกขาด แต่มันรวยเฉลี่ย แบบเพื่อนกัลยาณมิตรอะ พึ่งพาอาศัยกันไปด้วยกัน happy ด้วยกัน นี่คือ มิตรจิตมิตรใจที่ประเทศไทยเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่ เราจะ สร้าง ให้โลกได้เห็นได้รู้จักว่านี่คือประเทศไทยตัวจริงเป็นแบบนี้ เป็นมิตรแท้เป็นกัลยาณมิตรด้วย เพราะนั้นประเทศไหนๆเขาก็อยากค้าขายคบกับประเทศไทย นะฮะก็ขอให้เข้าใจอย่างนี้นี่คือระบบการค้าของเราเป็นแบบนี้ นะ เพราะนั้นก็ เห็นภาพแล้วว่า ระบบนี้ ระบบการค้านี้ทั่วโลก จะมาสมัครเป็น สมาชิกกลุ่มสมาชิกชาติกัลยาณมิตรเอง เมื่อกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเกิดขึ้น มันก็กลายเป็นว่าโลกนี้จะมี3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นพวกนาโต้ กับบริกซึ่งจะอยู่บนพื้นฐานของทุนนิยม แต่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มชาติกัลยาณมิตร ไม่ได้อยู่ในทุนนิยมแต่อยู่บนระบบการค้าใหม่ที่เรียกว่า พอเพลงจิตซึมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ และในบทบาทอย่างนี้ประเทศไทยต้องประกาศตัวเป็นคนต่อเวทีโลก โดยการรีบเร่งดู คลิปวิดีโอของ แอดธรรมรุตายซึ่งเป็นเจ้าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจและทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นครอบครัว ไทยนะฮะที่ทำให้ครอบครัวทั่วโลกได้ดูว่านี่คือคนไทยเป็นแบบนี้คิดแบบนี้สร้างระบบระบอบทั้งการค้าเนี่ยเพียงแต่ว่าทำอย่างไรจะรวมตัวกันได้ดังนั้นประเทศต่างๆเขา ก็ใช้หลักแบบประเทศไทยก็คือหลักครอบครัวนี่แหละ นะแล้วก็ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมาแบบครอบครัวไทยมหาอำนาจเหมือนกันเขาก็สามารถสร้างประเทศเขาได้อย่างประเทศไทยเหมือนกัน แต่เราต้องทำประเทศเราสำเร็จก่อนให้เขาได้เห็นก่อนนะ ทำเป็นตัวอย่างให้เขาได้เห็นได้ดูซึ่งทำได้ง่ายเร็วไว เพราะประเทศไทยมันหมดสภาพแล้วไงไอ้พวกเก่าที่ยึดครองอยู่เนี่ยมันหมดสภาพมันหมดยุคอ่ะ เราก็สู่ยุคใหม่ยุคร.10อ่ะยุคสกาวิไลยุคใหม่อ่ะเพราะนั้นมันต้องเกิด ตามลิขิตแล้วต้องเกิดผมก็ได้ออกแบบถอดรหัสมาแล้วก็เตรียมที่จะเกิดก็เลยมาเปิดตัวในวัน อาสาฬหบูชา ไปถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของร.10ซึ่งเราจะเข้าสู่ยุคสกาวิไลเพราะฉะนั้นในช่วงเปิดตัวเนี่ย ใช้เวลา2 อาทิตย์ นะเพื่อเปลี่ยนยุคสมัย นะผมจึงเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านเปิดตัวสินค้าหรือดาราก็ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง แต่เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะ มันต้องใช้เวลากัน2 อาทิตย์ดังนั้น2 อาทิตย์นี้ขอเชิญชาวไทยตื่นตัวกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วก็เข้าสู่โหมด จำศีลหรือโหมดเข้าพรรษา ด้วยการ เข้าดูคลิป ของแอดธรรมไตรเพื่อจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรไงฮะ แล้วก็มีปณิธานที่จะงดอะไรก็ว่าไปเรางดที่จะไปเลือกไอ้พวกพรรคการเมืองทั้งหลายอีกแล้วไม่เอาแล้ว นะ ไม่เป็นสาวกของใครแล้วไม่ไปเป็นสาวกของใครแล้วแต่จะมา สร้าง ความเป็นโสดาบันให้กับตัวเอง นะเข้าพรรษานี่ก็สร้างตัวเองให้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะ สร้างตัวเองให้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะ เลิกเป็น ประชาชนนกแก้วนกกระทองอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะ นี่คือการเข้าพรรษาไงเข้าพรรษาคือเลิกเป็นประชาชนนกแก้วนกกระทอง แต่ทำตัวเป็นประชาชน โสดาบันธรรมาธิปไตยด้วยการศึกษาดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมไตยพอดูแล้วก็ สมัคร นะ สมัครเป็นสี่ภูมิพลนะ ร่วมกับ ครอบครัวไทย แล้วก็เข้าร่วม กับครอบครัวไทยมหาอำนาจโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งทุกตำบลก็จะมีองค์การตำบลมหาอำนาจเกิดขึ้นจากครอบครัวไทยเนี่ยเราสร้างขึ้นเราก็เข้าร่วมเสียเข้าร่วมกิจกรรม ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อ จะได้เกิด ระบบระบอบใหม่เป็นที่พึ่งใหม่ มันจึงจะเข้าสู่ยุคสกาวิไลที่แท้จริงไงคือมันต้องได้ของใหม่ ไอ้ช่วงเข้าพรรษานี่เป็นช่วงที่เรา กำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังพัฒนากำลังเหมือนเป็นดักแด้กำลังเปลี่ยนตัวนั่นแหละ มันก็จะได้ของใหม่ถึงเวลามันก็จะได้ของใหม่ออกมานะ ผมเข้าใจแล้วนะ มันก็น่าจะเข้าใจนะก็เพราะคนไทยก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเมื่อเข้าพรรษาก็ต้อง มีปณิธานที่จะทำอะไรก็ว่าไปนะเพื่อยกระดับเพื่อเปลี่ยนตัวเองนะไม่ทำสิ่งเก่าๆที่มันบั่นทอนอ่ะมันก็เหมือนเราไม่เอาแล้วไอ้ระบบระบอบประเทศไทยไม่เลือกตรงเลือกตั้งไม่เอาใครแล้วไม่ศรัทธาไม่เป็นสาวกนะ แต่ มา พัฒนาจิตยกระดับจิตแล้วก็ ปัญญาตัวเองเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยเนี่ยเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะได้รับทุนสำรองบุคคลคนละ16 ล้านเลยเนี่ยอย่างเงี้ยทำยังไงจะ ยกระดับตัวเองให้เปลี่ยนเป็น คนไทยตัวจริงอ่ะ นะฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ ข้างๆมีงานศพ นะ ก็ ฝากระบบระบอบประเทศไทยไปด้วยช่วยเผาไปด้วย <laughs> นะช่วยเผาไปด้วยฮะมันจะได้จบหมดยุคหมดสมัยมันนะแล้วเราก็เกิดกันใหม่หลังวันที่13หลังวันที่13อ่ะเป็นวันอาสาฬหบูชาก็เกิดเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกัน ครอบครัวไหนเกิดก่อนคิดก่อนเกิดปัญญาก่อนก็จะได้เงินรางวัลไปผมก็ให้2 ล้าน1 ล้าน นะเป็นการจูงใจนะ ก็หวังว่าคงเข้าใจเจตนารมณ์แล้วก็การวางระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เหลือแต่สื่อนำเสนอหรือฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ เข้าใจแล้วก็มานำเสนอเลยนะ ที่นี่มีเงินให้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะท่านที่มาร่วมได้เป็นพันล้าน พันล้าน8 ล้าน6 ล้าน400 ล้านเนี่ยได้อยู่แล้วตามลำดับ นะก็มาร่วมกันแล้วกันนะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับท่านผมแอดธรรมาธิปไตย นักดนตรีพื้นบ้านวิสัยทัศน์นะ มาสวมบทบาท กู้ชาติพระเจ้าตาก2/1ท่านใดอยากเป็นพระเจ้าตาก2/2 3 4 5 7 8 9 10สมัครเข้ามานะมาร่วมกันนะครับ รวมทั้งชายหญิงด้วยนะเอาละผมยินดีต้อนรับท่านครับ สวัสดีครับ